สวัสดีครับผมสุเทพศรีใสครับตลกหน้าตาดีวันนี้รับหน้าที่สัมภาษณ์กับนักร้องดาวรุ่งดวงใหม่แห่งสังกัด RightComedy หรือ RightMusic ว่านักร้องคนนี้เป็นนักร้องคนแรกที่ทาง RightComedy RightMusic เนี่ยหมายมั่นปั้นหม้อปั้นมือ ให้เป็นนักร้องดาวรุ่ง ซุ้มเสียงดีขนาดไหนเดี๋ยวไปพบกับเขาสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ชื่อน้อง
ชื่อลูกปัดค่ะ ชื่อจริงชื่อนางสาวรัตนลีเลิศพิมพาการ
ทุกวันที่ผ่านหูบ่เคยลืมอาย ก็ได้แต่คิด จากวันไอ้คืนหวนมา
โอ้ยังนางสาวอยู่นะครับโชคดีไปถึงว่าได้เข้าบริษัทนี้ได้เพราะนางสาว
ใช่ค่ะ อ๋อ
บริษัทนี้นางเขาไม่รับนะ เขาจะดูอะไรหมดว่ารายละเอียดหมดอ่ะเพราะว่าในทุนที่นี่เขาต้องดูรายละเอียดเยอะนะครับ
ประกวดมาหลายเวทีแล้วค่ะ เยอะมากแต่ไม่เคยได้ที่หนึ่งเลย ตกรอบตลอด
แต่ร้องดียังมีคนที่ร้องดีกว่าเรา
ใช่ค่ะ
นี่ไงความพยายามของหนูมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นที่หนึ่งเสมอไปคนเราจะประสบความสำเร็จที่สองที่สามที่สี่หรือบางคนเนี่ยไม่ต้องประกวดเลยก็ประสบความสำเร็จได้มันอยู่ที่เราตั้งใจทำ
ค่ะ
คนเราเลือกเกิดไม่ได้แต่คนเราเลือกที่จะทำได้
ที่บ้านนะคะพ่อเขาจะมีวงดนตรีอยู่เมื่อก่อน
โอ
ใช่ค่ะ
้แสดงว่ามีสายเลือดคุณพ่ออยู่
ใช่
จังหวัดอะไรครับ
อยู่สมุทรสงครามค่ะ
สมุทรสงคราม
แม่กลอง
แม่กลองอ๋อกะปิคอโคนอร่อยมากเลย
ใช่ค่ะ
น่าจะเริ่มซื้อกินกันกะปิโว
คือจริงๆแล้วหนูอะอยากมีเพลงของตัวเองค่ะ แล้วก็อยากให้คนอะมาร้องเพลงของหนูที่หนูตั้งใจถ่ายทอด
อ๋อ cover เขามาแล้วเวลาเรามีผลงานก็อยากจะให้คนอื่นได้มา cover ของเราถ่ายทอดให้คนที่ชอบเสียงเพลงชอบความบันเทิงแบบนี้
ใช่ค่ะ ใช่ โดยส่วนตัวแล้วเป็นคนที่ชอบร้องเพลงเร็วค่ะ
เหรอ
ใช่
เอาจริงนี่หวานซึ้งเลยมาได้ยังไงครับน้องลูกปัด
อันนี้หนูก็เป็นคนที่หน้าตาดีอะค่ะ เขาก็เลยว่าเออน่าจะเหมาะกับเพลงช้ามากกว่าจะได้โชว์หน้าด้วย
ไอ้อย่างนี้ไม่เถียงเพราะว่าถ้าเกิด
เอาไปนะ
น้องขี้เหร่เนี่ยไอ้เฮียบริษัทนี้เขาไม่รับอะน้อง
อ๋อเฮียเลือกหน้าตาใช่ไหมคะ
เรื่องผลงานด้วยเสียงเพลงเป็นใหญ่
อ๋อ
แหมถ้าเขาเรียกหน้าตาพี่คงไม่ได้มานั่งตรงนี้หรอกเฮียเขานิสัยดีมีคุณธรรม
คือเพลงเนี้ยค่ะมันเป็นเพลงที่เหมือนแบบว่าเราผิดหวังในความรักอะค่ะแล้วทีนี้เราก็ยังคิดถึงเขาอยู่คิดถึงคนรักอะไรเงี้ยเราก็ได้แต่รอให้เขากลับมาอะไรเงี้ยทั้งที่เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะกลับมาไหมแต่ว่าเนื้อหาของเพลงก็ยังรอ
โอ้ คือ
คิดฮอดหลายคิดฮอดอายสุดหัวใจ สิ เฮ็ดจังใด ใจน้องทรมาน
คิดฮอดสุดหัวใจคือเราอกหักเขาเดินจากเราไป
ใช่
นะเราแสดงว่าเราก็ยังแหมยังชื่นชมกับผลงานที่เขาประทับใจเราอยู่ อยากแค่เขามาซ้ำแผลสักเดิมอะไรอย่างนี้
อ๋อ ค่ะ
กลับมารักกันเหมือนเดิม
ใช่กลับมารักกันเหมือนเดิม
ก็ยินดีอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ
มีคนเดิมดีกว่ามีคนที่สองที่สามมันถ่ายทอดความรู้สึกของเพลงคิดฮอดสุดหัวใจเนี่ยร้องลูกปัดถ่ายทอดเอาไว้ มันเป็นลึกซึ้งมันเป็นลูกทุ่งกึ่งกึ่งอีสานหรือว่ากึ่งกึ่งหลายๆอย่างที่กำลังนิยมฟังขนาดนี้นี่คือดาวรุ่งดวงใหม่วงการเพลงจะต้องสั่นสะเทือนหวั่นไหวจะหาฟังได้ยังไงน้อง
ใน YouTube มีทางช่อง RightComedy RightMusic
ถ้าเธอดังขึ้นมาเนี่ยประสบความสำเร็จเนี่ยเธอเป็นนักร้องลูกทุ่งหญิงคนแรกของ RightMusic และ RightComedy นะ
ค่ะ
ถ้าถามเนี่ยอายุเท่าไหร่นะ
บอกได้แล้วค่ะ
บอกได้ไม่มีใครห้าม
31แล้วค่ะ
แหมคนเราถ้าจะรักกันนะไม่เคยถามอายุอยู่แล้ว
เออ
มันไม่ใช่อุปสรรคหรอกนี่เรื่องการแสดงก็ได้หมดตลกเล่นได้ไหม
หนูไม่เคยเล่นการแสดงค่ะ ปกติจะร้องเพลงอย่างเดียว
นี่มีเรียนร้องเพลงป่ะที่ร้อง
ไม่เคยเรียนร้องเพลงไม่เคยเรียนอะไรเลย
ออกมาดีๆซึ้งๆแบบนี้นี่คือมันเป็นพรสวรรค์มาล้วนๆเลยฟัง
ฟังแล้วก็ร้องตาม
ก็อาจจะได้เปรียบด้วยไงเพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยคุณพ่อมี
วงค่ะ
วงดนตรี
ใช่ แต่ตอนนี้วงเจ๊งไปแล้วค่ะ
อย่าเรียกว่าเจ๊งยุคนี้มันยุคโควิดหยุดพักทำการแสดง
เรียก อ๋อค่ะ
ได้ข่าวว่าวงพ่อเรานี่กำลังรับสมัครอยู่นี่
สมัครค่ะ
สมัครเจ้าภาพจำนวนมาก
ใช่ค่ะ ไม่มีใครหาพ่อหนูเลย ก็ยังไงลูกปัดก็ขอฝากผลงานเพลงคิดฮอดสุดหัวใจนะคะ ให้ทุกท่านได้เข้าไปรับชมรับฟังคอมเมนต์ไลค์แชร์ให้หน่อยนะคะ เพราะว่าเพลงนี้หนูตั้งใจจริงๆนะคะ เพลงคิดฮอดสุดหัวใจนะคะ ทางช่อง RightComedy หรือว่า RightMusic ค่ะ ก็
นี่หนักอกหนักใจอะไรบ้างป่ะ
ทำไมคะ
ไม่ใช่มันไม้ไปติดตรงเนี้ย
อ๋อ ไม่ค่ะ ไม่หนักค่ะ เพราะว่ามันมีอะไรพยุงอยู่เยอะค่ะ
โอ
มันก็เลยไม่ค่อยหนักเท่าไหร่
้ เราได้เหมือนกันนะ
ได้
อย่าไปอะไรกับพี่ต่ายมากนะครับ
โอ้ย
เดี๋ยวจะให้น้องโชว์สดๆสักท่อนหนึ่ง
ท่อนแรกหรือท่อนฮุกดีคะ
แล้วแต่เธอชอบท่อนไหนเธอ
ท่อนแรก
คว้าเอาท่อนนั้นเลย
เอาเลยนะคะ
เอาเลยไหมล่ะ
ไม่ใช่ค่ะหมายถึงว่าร้องเลยนะคะ
อ้าว พี่ก็ไม่ได้ถามว่าจะอะไรเมื่อไหร่เธอจะมาเล่นจีเพิ่งเจอกันครั้งแรกพี่ยิ่งอ่อนไหวอยู่ย้อนไป20
อ๋อ
ปีเจอผู้ชายหน้าตาอย่างพี่มาจีบเนี่ยจะคิดยังไง
ต่อให้มีผู้ชายแบบพี่คนเดียวในโลกหนูก็ไม่เอา
หนูก็ไม่เอา
มาฟังคิดถึงบ้านเกิดดีกว่าครับ เอาท่อนไหน
เอาท่อนแรกแล้วกัน
เริ่มตั้งแต่แรกไปก่อน
ใช่
คิดฮอดสุดหัวใจ
ทุกวันที่ผ่านหูบ่เคยลืมอาย ก็ได้แต่คืนจากวันไอ้คืนหวนมา จะกี่มื้อกี่คืนกี่ลมหายใจเฮาสิรอ จนกว่า วันที่ดี เหล่านั้นจะหวนคืนมา
โอ้โหเป็นไง นี่คือแบบไม่ได้ mix ไม่ได้เอาแอปเอิบอะไรใส่เลยขนลุกเลยผม
ทำไมคะหนาวอ๋อ
ปวดท้อง แต่จริงๆเสียงเธอเพราะจริงๆ เสียงก็ดีหน้าตาก็น่ารักมีใครไปพบเห็นไปขุดไปคุยไปเจอได้ยังไงถึงมาอยู่กับ RightMusic RightComedy ใครแนะนำเขาเปิดมาตั้งเกือบ100 ปีแล้วบริษัท ไม่เคยมีนักร้องหญิงเลย มีหมาไม่แมวไปมองอะไรบ้าง
ก็เหมือนตอนแรกหนูประกวดร้องเพลงบ่อยอะค่ะแล้วมีเคยร้องประกอบละครช่องเจ็ดในหลายๆเรื่องแล้วเหมือนเฮียค่ะก็เหมือนไป
เฮียอะไรพูดชื่อได้เลย
เฮียสมเดชค่ะ
โอ้พี่ก็ไม่น่าถาม
เอ้ยหนูจำชื่อได้
พี่ก็ไม่น่าถามเพราะมีเฮียคนเดียวแหละที่แนวเนี้ย
<laughs>
ไปเจอเรายังไง
ไปเจอหนูใน YouTube ก็เลยติดต่อมาให้หนูมาทำเพลงนี้
โอ้ เพชรอยู่ที่ไหนก็เป็นเพชรแต่จะมีโอกาสที่จะจรัสแสงเมื่อไหร่อันนี้ต้อง ช่วงเวลาเท่านั้น
โครงการเราร้องกัน ชิงรางวัลจากลุงตู่2มูลค่ารวมกว่า 12,000 บาท
โปรดกลับมา ขอเธอฟ้าพายมาให้ ที
ฝากไว้ด้วยนะครับนี่คือน้องลูกปัดครับวันนี้เราสองคนไปกันก่อนครับสวัสดีครับ
โปรดกลับมา ขอเธอฟ้าพายมาให้ ที ทุกวินาที บอกเคยลืมอายได้ ลง ก็บอกฮู้ว่ามันสิโดนปานใด ว่าน้องสิหยุดรอรักอายจากวันจากคืนจากเดือนจากปี หรือ